สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผม ICER Channel นะ วันนี้เราจะมาเล่นแมวขาวกันดีกว่า ก็จะเล่นแบบไม่ใส่น้ำหอมกันเลยนะครับ วันนี้เราจะลืมขวดน้ำหอมมานะครับผมก็จะพยายามเล่นแบบไม่ใช้ skill น้ำหอมเลยนะ ก็จะใช้แค่ skill หัวใจ skill ตีธรรมดาแล้วก็ skill ติดตัวเท่านั้นนะครับ จะเป็นยังไง วันนี้เรามาลองรับชมกันเลยดีกว่านะครับผม รอสักครู่ คลิปกำลังจะเดิน ฮ่าฮ่า เราจะมาลองดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย
Tom and Jerry Chase. A robot mouse is on site.
อืม ไม่โดนเฉยเลยนึกว่าโดน นิดเดียวเลยนะน่ะตะกี้ เอาโดนด้วย สวยงาม ไม่ใช่น้ำหอม มืด ตะกี้โดนแบบไม่ได้ตั้งใจเลยนะ <laughs> โอเค เขาลงไปหมดแล้วนะครับ ผมปล่อยนะ อยากเก็บเก็บป้าย ไม่ไร ขอวางแท็บดีกว่า
Please forgive me, cat. A mouse is on site. The mice have picked up some cheese.
ผมไปเล่นโรบินฮูดดีกว่า <laughs>
Through a wedge of cheese.
นาโปลี นาโปลีโดนก่อน งานนี้นาโปลีโดนก่อน มาดิ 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 นาโปลีโดนแล้วอ่ะ เรียบร้อย บินหนึ่งครับ
I'll teach you a lesson.
วิเฮ้ยกดผิด โอ้สวย อยู่ไหนนะ น่าจะอยู่ข้างล่าง เออ นี่ไง
The mice picked up some cheese.
สวย เอ้ย ไม่โดน เออ ผมจะไปวิ่งตามทำไมเนี่ยเมื่อผมมีหัวใจอยู่เนาะ เออ มาสิ มาสิ เอาไปไหน เอาไปทางนู้นเหรอ นี่แน่ นี่แน่ นักสืบโดน นักสืบโดนตรงไหน อยู่ไหนวะ <laughs> อยู่ไหนวะ เฮ้ย นักสืบเกิดแล้วอยู่ไหนวะ หายตัวกัน หายตัวกัน ไปป่วนต่อ ไปป่วนต่อ อยู่แถวนี้แหละ มันอยู่แถวนี้แหละ
Wedges of cheese.
ปั๊ม เรียบร้อย โอ้ นักสืบอยู่นี่ โอ้ย พลาดเลย โอ้ ตะกี้ผมกะจะเอานักสืบก่อนนะ แต่ผมหานักสืบไม่เจอ
A mouse has been rescued.
สวยไง อย่างแม่น อ้าว นักสืบตายจ้ะ นักสืบล้มจ้ะ บาย เดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวผมเอามาไว้ตรงนี้ดีกว่า จะเล่นเล่นนานนิดนึงนะครับ <laughs> น้ำหอมไม่ต้อง น้ำหอมไม่ต้อง อืม มาสิ มาสิ <coughs> เดี๋ยวนักสืบน่าจะต้องขึ้นมา
A mouse has been rescued.
เฮ้ย กดผิด อืม ไม่เป็นไรนะครับ เล่นแบบชิวๆนะ สวย แค่เราใส่หัวใจเข้าไปเราก็สามารถชนะได้นะจ๊ะ มาแล้ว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  กินกัน ว้าว ไปไหนเราจะจะมาใส่หมวก จะมาใส่หมวก นี่ยืนสู้เลย มาสิ โอ้โห มันเอาอีกแล้ว ไปไหน <laughs> เรียบร้อยไปสิจ๊ะ มานี่ จะไปไหน เออ เฮ้ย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 โอ้โหก็ไม่เกิดไวจังวะ เออ ประตูอยู่ตรงนู้นเนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอาข้างบนนี้ก่อนนะครับ ไหน นักสืบอยู่แถวนี้เนี่ยเห็นแล้วเห็นไหมเห็นนักสืบไหมเฮ้ย กดติด เอ้าทำไมกดไม่ติดวะ วิ่งตาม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  สวัสดี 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 เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย หัวใจอันเดียวรู้เรื่อง หัวใจอันเดียวรู้เรื่อง นะครับ จบเกม แน่นอน ครับผม บ๊ายบาย คอนเทนต์นี้ก็ผ่านไปอีกแล้วนะครับ ไม่ใช่น้ำหอมนะ แมวขาวเรานี่เองนะ เออ โอเคครับผมก็ผ่านไปแล้วกับคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามคนใหม่ๆที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ